下午，
ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงเยี่ยมชมนิทรรศการความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและประเทศจีน
来走进展厅参观展览设
และเน้นย้ำถึงความพยายามร่วมกันในการก้าวไปข้างหน้าอย่างแน่วแน่ของลัทธิสังคมนิยมแบบจีน ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา
展览紧扣奋时代这一以党的十八大以来，以习近平同志为核心的党中央
นับตั้งแต่การประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่สิบแปด
治国理政为主线，
เพื่อเป็นการพัฒนาพรรคและประเทศจีน
聚焦新时代十年
และสร้างแรงบันดาลใจให้กับสมาชิกพรรคและชาวจีน
党和国家事业伟大成就、伟大变革，
เชื่อมั่นในเส้นทางที่ผ่านมาและพร้อมก้าวไปข้างหน้า
展展现新时代中国共产党人的政治引领
เพื่อร่วมกันเขียนบทใหม่ให้กับประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่ในแบบที่จีนเป็น
思想又反映广大人民群众创业的，
โดยงานนี้ยังมีนายหลี่เค่อเฉียง
展示我国科技，
นายกรัฐมนตรีจีน
反映公司农业的网站
และผู้นำระดับสูงของจีนคนอื่นๆ เข้าร่วมงานด้วย
武器装备模型，
งานนี้จัดขึ้นที่ศูนย์แสดงนิทรรศการปักกิ่งครอบคลุมพื้นที่กว่าสามหมื่นตารางเมตรจัดขึ้นก่อนการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่
呈现总体国家安全观宣传展、场内法轨电场馆的展板
ยี่สิบ
实物，
ที่จะมีขึ้นวันที่ สิบหกตุลาคมนี้
彰显京津冀协同发展成就的历史
มีการจัดแสดงเรื่องราวความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ตามอุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
地图，展现规划建设、轨道交通和科技创新等方面亮眼成
มากกว่า หกพันเรื่อง นิทรรศการนี้ ทำให้เห็นถึงความสำเร็จของจีนในมิติต่างๆเช่นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
粤港澳大湾区沙一件件图模
การแก้ปัญหาความยากจน
生动展现国情
การต่อสู้กับโควิด
境
สิบเก้า
实物
การปกป้องและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาภูมิภาคปักกิ่งเทียนจินเหอเป่ยทางตอนเหนือของจีนและพื้นที่อ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊าในภาคใต้ของจีน
海卫遥感监测吸引了习近平等领导同志观看，听取询问有关部长、最高人民检察院检察长、全国政协副主席以及。